เอ้ยกัดตดอีก เออ <laughs> ตดออก
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
เอ๊ะ ทำอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel ไปไส ฮะ เก็บขยะซอยพ่อบ่ ไหน ไหน จะไปไหน จะไปไหน เขาเก็บขึ้นโตละเก็บลง เอาว่าไง ว่าไง ย่างอ้อมรถอยู่บัดนี่ โอ้โห ปองไปปองมา เอา สิลงน้ำบ่ ลงบ่ได้เด้อ บ่มีน้ำเด้อ น้ำสระนี่ ให้ถือไม้กวาดไปกวาดซอยพ่อเด้อ เก็บเอาไม้กวาดไปกวาดซอยพ่อเร็ว เก็บเอา เออ เก็บสูงขึ้น เก็บสูงขึ้นมา อะหยังซื้อบ่ทน มันหนักติ ถือบ่ไหวติ หืม ไปเร็ว เก็บขึ้นมา เอาไปกวาดซอยพ่อพุ่น เร็วๆ เร็วๆ ว้าย มันก็พังหมดตันตัว เฮ็ดจังซั่น ถือดีๆ อุ้ย ตกใจนกมาเด้อคนกุ๊กกิ๊ก นกบิน <laughs> หูกลางเลย เอา ขึ้นไปไป ขึ้นไป ขึ้น เฮ้ย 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 เออ เออ ช้างพัง ช้างพัง พวดอะ น้อยๆยังได้แฮงหลายแท้ พวดอะ ช้างพังจริงๆ เฮ้ย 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 มันคือบ่ไป มันคือบ่ไป <laughs> เฮ้ย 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 <laughs> เฮ้ย เออ รถฮ้อนบ่นี่ โอ้ย ลูกข่อยมาเด้อคนกุ๊กกิ๊ก <laughs> นั่น นั่น ขึ้นผิดลาย เออ จับไหม เขาจับแฮนด์รถตันตัวโตยังมาขึ้นทางเบาะเนาะ ไปละ หาขึ้นทางใหม่กันนะ เออ ดาขาหลัง มันเป็นหยังมันคือขึ้นบ่ได้วะ เอาไหม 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 เบิ่งบ่ยอมแพ้ เอาไหม เร็วๆ เอาไหมกัน ห่วย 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 ไปจกท่อไอเสียมาทาหน้าไผ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นนั่น เอาป้ายหน้าเจ้าของเลยบัดนี้ ป้ายหน้าเจ้าของเบิ่งมันสิดำบ่ ไปขับใหม่ขับใหม่ ไปขับรถใหม่ไป ขับไปให้พ่อใหม่เร็ว เครียดแล้วมาหาลกหญ้ากินดีกว่า <laughs> เอ้ย เด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อยเอ้ย ย่างเลาะรถอยู่บัดนี้ นั่นนั่นอิหยังติดนั่นฮะ อิหยังติดเหงือกฮะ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  หญ้าคาพ่อใหญ่เต็มมาดึงออกให้ตาแม่นั่น คาปากเจ้ารออยู่นั่นคาคออยู่นั่น
เอาไปก็ ไหน
ออกเลย หื
เดี๋ยวสามดิมนึงก็อยากเงียบหน่อย
พุ่นมันสิซอยปอเพิ่น เด็กป่วน มาเร็วมาเร็วมานั่งเปนำแม่เร็วเร็วเร็ว มาไผสินั่งเปมาเด้อ มาเลยจ้ามาเลยจ้า หลายบ่แม่นพ่อบ่มานำ ไปอาดลาดพุ่น ไปเล่นหยังนั่น สายยางแล้วเอาแล้วเอาแล้วฮัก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  นั่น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  <laughs> ป่วนหน่อยนี่เนาะ
เอาไป เดี๋ยว
ตาเจิบเจิบอยู่บ่นอนเสย ตามวัยแล้วซุมื้อนี้ วัยเริ่ม อายุเริ่ม4 เดือนก็เริ่มจะนอนน้อยลง เล่นหลายกว่านั่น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  นั่น ออกมาแม่ เฮ้ยเฮ้ย เยอะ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  มาเร็วมาเร็วโอ้ยตาสิหลับ คาบสายยางไม่แม่เฮ็ดหยัง <laughs> ฮะ เอาสายยางไม่แม่เฮ็ดหยัง โอ้หันตูดมาแล้วบัดนี้ <laughs> เอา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  พ่อใหญ่เต็ม มาแต่แม่ มานั่งตักแม่แล้วบัดนี้ เอ้ย ถอยหลังมาจากแล้วว่ามานั่งนำกันนะโลดบัดนี้แม่เอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆนั่งเคียงข้างกันมาเร็วๆ ถึงเลยเลยถึงเลยเลยถึงเลยเลยเฮ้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 ย นั่งลง นั่งลง อย่านั่งตาก นั่งไผนั่งมัน นั่ง นั่ง เอาสายยางไปอีกแล้ว มาเร็ว มานั่งนำแม่พี้แหม มา ไปไส ไปขับรถติ ไปขับรถ มาให้ไปนั่งเปนำกันก็บ่ไปเนาะ มาขับรถเอา ขับบ่ บ่ อุ้ย ไปบ่มีบ่องจอดอีหลี บ่มีสถานีจอด อาดลาด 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 ไปอาดลาดก็สิไปอาดลาด พี่เพิ่นไปไส สิไปปั๊มต้นกล้วยพ่อเสมติ มันใกล้สิพังแล้ว นั่น วิธีเอาน้องของพี่ปีดักน้องไว้ ให้น้องอยู่นำ กั้นไว้เลยแม่นนะ ห้ามผ่าน ไปอีกแล้ว ลาดตระเวนอย่างเดียวเลย ไปเข้าเต้าบ่ หือ ไปเข้าเต้าบ่ ไป ง่วงเด้ ตาแดงจึ่งขึ่งอยู่ หังบ่นอน บอกแล้วมันสิล้มทั้งยืน เป็นไดล่ะ พุ้น เฮ้ย กัดตดอีก เฮ้ย <laughs> ตดออก อิ้ว แก้อายแก้เขินเพิ่น เด็กน้อยเขินพี่น้อง อยากอาย ล้มแล้วลุกบ่ลุก ทำท่า ฟอร์มจัด ฟอร์มจัด อย่า มีการตดอีกต่างหาก ล้มซื่อๆ ก็ตดกะลักออกเนาะ โอ้ย แป๊ดแป๊ดว่าซั่น แป๊ดแป๊ด <laughs> โอ้ หัวสักอีกซะเนาะ <laughs> นั่น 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 แล้วก็หัวสักกระเทียมกิน อะไร <laughs> หน้าด่างเลยวะ อนาถถูดิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันเร็ว บนสูง บนสูง <laughs> เฮ้ย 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 ตื่นนอนบ่เมื่อกี้ ตัวโยโยโย ไปแล้ว ไปไสบัดนี้ ย่างอ้อมอยู่ โอ้โห <laughs> ย่างอ้อมไปหาพ่อ <laughs> ข้อยละงึดเจ้าหลายหลาย ใบข้าวเอ้ย มืดมื้อบ่นอน ตาหวานเจิบๆ แล้วยัง บ้านเข้าบ้าน นั่น นั่น มา มา เข้ามาลูก มา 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 เดี๋ยวสิพาไปย่างแล้ว เร็วๆ เร็วๆ มา สิได้ไปอยู่ มา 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 เดี๋ยวแม่พาไปเดิน นั่น นั่น ไปหักเล่นต้นหญ้าแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมต้องขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจจ้า ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาค่ะ บ๊ายบาย เอ้ย เอ้ย เสียงรถพ่อมาละ เออ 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 รถพ่อมาละ เออ เออ หลบทำไม พ่อมาแล้ว เออ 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 <laughs> วิ่งเร็วขนาดวะ ไอ้หน่อยนี่ <laughs> กูลู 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 กูลูเลย กินนม กินนม เดี๋ยวพาไปเดินแล้ว